สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูพิกุลอยู่บ้านนะคะ วันนี้ตั้งแต่ตื่นเช้ามาครูพิกุลเปิดโทรทัศน์ ก็เห็นแต่การแสดงความจงรักภักดีนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไร ถูกต้องค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 10 นี่เห็นไหมคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆทำความดีนะคะทำความดีอะไรบ้างล่ะ วันนี้ช่วยคุณแม่ถูบ้านไหม ช่วยคุณแม่ล้างจานหรือเปล่า ช่วยคุณแม่ให้อาหารสุนัขหรือเปล่านะคะ นี่คือความดีที่คุณครูยกตัวอย่าง แต่เด็กๆจะต้องมีเยอะเลยเรื่องความดีนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะทำความดีนะคะ เพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ โดยการที่เด็กๆทำเสร็จแล้วให้คุณแม่ถ่ายรูป หรือจะเป็นถ่ายวิดีโอก็ได้นะคะ ส่งมาให้ครูพิกุลกับคุณครูนก ดูความดีของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆทำความดีอะไรบ้างนะคะ แล้วครูพิกุลจะคอยดูนะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ